จับมือ Holding <laughs> แล้วก็เลี้ยว ไม่มีอะไรน่ากลัวในโลกใบนี้ ดับครั้งหนึ่งนะคะตอนออกมา อันนี้ออกก่อน เอาเส้นฝอยๆนี่ออกก่อนเด้อนี่สิพาพี่น้องไปย่างทะเล ทะเลดำกันนะคะดำกัน ตรงที่อายไปซ่อนกุ้งนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ไปซ่อนกุ้งนะจ๊ะ มื่อนี้น้ำลง น้ำลงตอน สี่โมงตอนนี้บ่ายสามถ้าไปกระทันแต่ว่าอายบ่มีเกิบที่จะต้องไป ลงซ่อนนะนะก็เลยบ่ได้ไปซ่อนกุ้ง บ่ได้ไปเก็บหอย นะคะอายก็เลยไปพาพ่อใหญ่ไปเดินเล่นแล้วก็พ่อใหญ่เราให้อายไปฝึกขับรถพร้อม ไปค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวในโลกใบนี้ เอาอันนี้ออกก่อน เอา fur ออก
You remove.
Remove the fur.
Ah yeah, I didn't know that you could remove it.
Mm, it's เอาอันนี้ออกก็ดูดีอีกอย่างหนึ่ง มันเหมือนแบบถ้าใส่ fur นี่เหมือนแบบ
It's perfect.
มันหนาวมากเลยบรรยาน
This is for the middle of the winter.
ก็ได้ติดป้ายอันนี้ นะคะ ติดป้ายให้รู้ว่ามือใหม่หัดขับ คนข้างหลังเขาก็สิระวังเฮาเนาะ ถ้าเฮาบ่ติดนี่เขาก็บ่รู้ว่าเฮาเป็นมือใหม่ไงทุกคน เราต้อง พร้อมแล้วค่ะ นิ้วปะ คนเป็นตา ประเทศ พี่น้อง เอ่อ ประเทศฝรั่งเศสนี่นะคะ ถ้าสมมติว่าเราขับรถนี่ เราไม่สามารถจับโทรศัพท์ได้นะคะ เขาสิเคร่งครัดมาก มันสิมีกล้องตรวจนำนะคะ ขนาดพ่อใหญ่เวลาแค่คนโทรมาแบบนี้เรายังบ่รับสายนะคะ ทุกคน อายก็อายไม่ได้จับ เอ่อถ่ายเองนะคะพ่อใหญ่เป็นคนถ่ายเนาะ แล้วบางเทื่อเราก็ตั้งไว้อยู่แบบนี้เดี๋ยวจะเดินนี่เห็นบอแบบนี้ เนาะ เพราะว่าประเทศฝรั่งเศสเขาเจ้าสิเคร่งครัดมาก เขาสิบ่ให้เขาใส่โทรศัพท์ขณะที่เราขับรถเนาะทุกคนเนาะ On y va, c'est parti
C'est parti.
Jean-Pierre.
Parti.
Allez ตีเหรอ
Maximum twenty, hein, not so much. Hein.
เราก็
Alors,
brake
you remember, hein?
brake แล้วก็ pushing โอเค
Yeah.
now.
Hop, don't, don't go back. Voilà, ça va. C'est bon. One. Voilà, parfait.
ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลดำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่แกเดิน เวลามาทะเลมันดีอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราท้อมันจะบอกเราว่า สู้สู้นะคะ วันนี้ก็ขับรถไกลเติบก็พี่น้องเห็นแหละ ดับเติบหนึ่งอยู่สร้างมัน ช่างมันไม่เป็นไร เพราะวันนี้เราอุ่นใจที่เราอะใส่ตัวเอนะคะใส่ตัวเออย่างเงี้ยคนข้างหลังเขาก็จะรู้ว่าเราอะเป็นมือใหม่หัดขับเขาก็จะชะลอให้เราแบบนี้นะ อันนี้เราไม่ให้จับด้วยจ้ะเราบอกว่าเราเดินได้ เราเอา เอาเสื้อเข้าข้างในอย่างเงี้ยเราเดินได้เด้อทุกคนเด้อเออ ถ้าสมมติว่าตรงแบบว่ามันบอ balance มันเซแบบนี้เราจะให้ไอ้แล้วรับมือแต่แบบนี้เราบอกว่าเราอยากจุกกระเป๋า อยู่ทะเลมันแห้งนะคะ ก็เลยพาทุกคนมาเดินอยู่ในสวนนะคะ มาสำรวจตรงนี้เคยพาทุกคนมานั่งกินข้าวตอนมาช้อนกุ้งนะคะ You want to sit? You can sit.
No, no, no.
No?
I will before I can walk you.
Sure?
Yeah, yeah.
ไปเดิน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่เป็นสวนสาธารณะนะคะ ใครจำได้ตรงนี้คือตรงที่ เอ่อมี <laughs> กระเจ้ามา มีเพศสัมพันธ์กันนะพี่น้องตรงข้างในเนี่ย อันนี้เป็นกกอีกอย่างนะ เหมือนคล้ายผักโขมทะเลนะคะเนี่ย เป็นต้นดันดิไลออน นี่เห็ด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 อะไร Yes. <laughs> Oh, it's a poison. เห็ดเบื่อพุ่นอีก เฮ้ยเห็ดฟางเหรอ ใครเห็ดฟางเลยพ่อใหญ่บอกอย่าจับจับแล้วถึกด่าแล้วเบอนี่ทุกคนใครเห็ดฟางเลยอ่ะ เนี่ย เต็มเลย เห็ดตายเบื่อ อู้อู้แม่นบ่แม่นบ่กล้ากินแล้วจ้ะ Là aussi c'est pas bon ça. เห็ดตายเบื่อเต็มเลยเอ้าอย่างน้อยก็ดีใจแล้วว่ามีเห็ดตายเบื่อให้เบิ่งเอ้ย เห็นบ่นี้เห็ดละงากเลยได้นี่พี่น้องนี่ กินแล้วตีลังกาง่ายทวนเลยดีๆนะบ่ได้นะไป ไปค่ะ <laughs> ไป มา hold my hand. เคยมีเห็ดดำอย่างน้อยก็มีเห็ดเนี่ย เคยมีเห็ดดำโอ้ย มีเห็ดอยู่นะ นี่ไง อันนี้เห็ดอะไรอะเห็ดตะปู เห็ดตะปู เห็ดตะปู วันนี้เก็บเห็ดเบื่อ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเบื่อมานี่ อันนี้กินได้เลยจ้ะ ในหนังสือไอเรียน แต่ว่าไอไม่กินหรอก <laughs> อันนี้เห็ดตายเบื่อหมดเลย โอ้ยหลายอยู่เด้อนี่เด้อ จับมือ Holding. Take good care of you so much นะเนี่ย
Yeah.
No, you are happy?
Yes.
I come back to take care of you.
Yes.
I,
ฮะ
I have uh, the woman this morning, she said that uh, I speak much better now. I say yes because I am speaking a lot.
อ๋อ
When I was alone, I couldn't speak. I had nobody to speak with.
อ๋อ เนี่ยสวัสดีคำซะ
Oui, oui.
พี่น้อง ตอนนี้ก็ twenty or thirty minute
What?
walking
Oh, at least thirty minutes.
ก็เป็นถึงเวลาที่จะไปแล้วนะคะ ก็จะ
I put my, my seatbelt
เหยียบนี่ เหยียบเบรก <laughs> Better
before you start.
แล้วก็ปุ๊บขาสั้น เสร็จแล้วก็เราก็มาใส่เกียร์ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งปุ๊บ เราก็ดูรถนะคะ แล้วก็ไป C'est pas bon, c'est pas problème เสร็จก็ <laughs> ขวา ขวา นะขวา
You don't know how to start in uh,
เนี่ย ขวา
st- straight ahead.
ตรงไป Start air condition s'il te plaît.
Voilà.
สอง ไป
Now you are in third.
สอง ไป <laughs> มีรถไหม เราก็ตรงไปอิสระ or to do
Yeah, it's here, here, here.
ไป is in one ละแล้วก็ปล่อยคลัตช์ไป Voilà continue to do
Oui.
Allez แล้วก็มาสอง is two
Three, I think.
สอง Voilà continue to do
After.
โอ้ยแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ค่อยๆไปละ
Yeah.
แล้วก็ไป is one เลี้ยวเหยียบคันเร่งปล่อยอะไรโอเค แล้วเราก็มาเกียร์สองแล้วก็ไป แล้วก็มาเกียร์หนึ่ง
Left.
แล้วก็เลี้ยว มองซ้ายมองขวาไม่มีใครแล้วก็ออกรถแล้วก็ไปค่ะพอเลย ไปค่ะ สาม ห้าสิบห้ามวิ่งเกินห้าสิบ ก็วิ่งไปที่เกียร์สามไปก่อนเนาะ And here I can't go.
You can go, yeah.
And now, sorry,
You, you go.
we go here.
Except if you see that he's going, then you have to let him go.
You, yeah, I usually is my
Because he can make a mistake. Huh?
uh, like uh, anybody ตรงไป
Voilà, second.
โอเคเนาะทุกคนเนาะ เจอกันคลิปใหม่ที่บ้านนะคะ Goodbye again <laughs> บ๊ายบายค่ะ